สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม ก็พามาเปลี่ยนบรรยากาศครับ วันนี้ไม่ได้อ่านคลิป ลงช่องให้ฟังนะครับ แต่เป็น วันนี้จะพามา ดูวิธีการ เลี้ยงตั๊กแตนครับผม ตั๊กแตนปาทังก้านะครับ วันนี้ออกแนวหากินครับผม นี่นะครับ อันนี้ผมสั่งมานะครับผม ไข่ตั๊กแตนปาทังก้า หนึ่งขีดครับผม ก็ราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ โดยผู้ขายเขาบอกว่า ในหนึ่งขีดนี้มันจะมีตั๊กแตนที่ออกเป็นตัวประมาณ สามพัน สามพัน ตัวนะครับ แล้วก็ระยะเวลาก็ ระยะเวลาที่มันโตเต็มที่ก็ประมาณ สี่สิบห้า วันครับผม ตอนนี้มันก็ออกจาก กระบะแล้วนะครับผมที่เขาเอา เอาใส่ไข่ไว้ นี่ครับ เห็นไหมครับพี่ อ่า คุณผู้ชมเห็นไหมครับ ตัวดำๆนี่ครับผม นี่นี่ นี่ เห็นไหมครับ น่ารักน่ารักครับผม ให้ดูที่ขอบกระบะก็ได้ที่เขา อัดไข่มานะครับ ใส่ดินแล้วก็ขุยมะพร้าว การเลี้ยงก็ ไม่ยากนะครับ เขาเขียนมาใน เขาให้รายละเอียดมาใน กระดาษ เอ สี่ นะครับ ไหนอะ ทำไมมัน นี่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 ครับ ตั๊กแตนปาทังก้า การเลี้ยงก็ เน้นหญ้าครับผม เป็นหญ้าเนเปีย หญ้าหวานอิสราเอล ที่สำคัญก็ไม่ได้ใช้หัวอาหารนะครับ เหมือนการเลี้ยงจิ้งหรีด ส่งมาได้ประมาณ ห้า วันนะครับ ตอนนี้มันกำลัง ออกจากไข่นะครับ ฟักเป็นตัวแล้ว นี่ครับ ตัวเล็กๆครับผม ราคาขายตัวเป็นเขาบอกว่า ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ผม เลยลองเข้าไปศึกษาในกลุ่ม สองขีดเขาบอกว่าได้ประมาณ สิบ กิโลครับ ตัวเป็นๆนะครับ ถ้าตัวเป็นๆได้ประมาณ สิบ กิโล ในระยะเวลา สี่สิบห้า วัน ก็คือไข่ สองขีด อากาศที่เขาชอบจะเป็นอากาศร้อนนะครับ เดี๋ยวไม่เห็นนะ นี่มัน มันซ่อนอยู่ตาม ตามหลืบตามซอกครับผม ตอนนี้เลี้ยงทดลองเลี้ยงไว้กินก่อนนะครับ ยังไม่ได้ เน้นจะเอาไปขายอะไร เรามาทดลองดูว่าเราจะเลี้ยงได้เหมือนเขาที่เขาพูดหรือเปล่า เขาบอกมาว่ามันเลี้ยงง่ายมาก ไม่เหมือนเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย วัววัวควายก็สองปี สามปีถึงจะได้ขาย แต่ตั๊กแตนแค่ สี่สิบห้า วันเขาบอกอย่างนั้นครับผม เลี้ยงง่ายน้ำก็ไม่ต้องตักให้กินครับ หัวอาหารก็ไม่ต้องซื้อให้ อ่ามาลองดูครับ มือใหม่นะครับนี่ ได้ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวผมอัปเดตลงเรื่อยๆนะครับ แต่ก่อนแถวบ้านก็มีตั๊กแตนนะครับ ผมเคย ไล่ตั๊กแตนขายแต่ก่อนนะครับ ราคาก็ ขีดละหนึ่งร้อยบาทก็กิโลละ เฮ้ย ขีดละขีดละสิบบาทเออขีดละสิบบาทครับกิโลละหนึ่งร้อย ตอนนี้มันไม่มีครับเพราะว่าชาวนา เขาใช้สารเคมีในการ กำจัดพวกหญ้าและก็วัชพืชครับผม ตั๊กแตนก็เลย แทบไม่เหลือเลย จนต้องหันมาเลี้ยงตั๊กแตนกินเองครับผม ใครที่มีความรู้ ในสายนี้นะครับก็แนะนำผมได้นะครับ คือผมใหม่มาก นี่จะลองเลี้ยงตั๊กแตนครับผม นี่น้องน่ารักมากเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผม จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับตอนมันโตนะครับผม กว่ามันจะโตแหละเดี๋ยวผมอัปเดตลงเรื่อยๆชอบช่องนี้ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ